เอาไง
ที่ร้านอาหาร
คือถ้าไม่เยอะก็กลับมาเคลียร์ได้ปะล่ะ
อะไรนะ
ถ้าไม่เยอะกลับมาเคลียร์ก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยวต้องเคลียร์ตอนเช้า อืม
ไปไปเคลียร์งานก่อนเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวทางนี้แต่งตัวรอ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกพี่จุไปเช้าเราก็ไปแย่งกับเขาแบบพวกไปทำงานน่ะ ให้พวกทำงานออกไปก่อน
อืม
เลอะเทอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวก็เช็ดเนาะ
แล้วเราค่อยไป
อืม
ปล่อยมาเลยเดี๋ยวเทส
อืม
จะเอาอะไรพี่อะทิชชู่อะ
อืม
ไม่เป็นไรเป็นไรเดี๋ยวเขาเช็ด
บอกติดแล้วพี่ว่าจะไปยังไงว่าไปกับตั้มกับตี
พี่กินนะ
อืม ไม่ได้นะห่วงเมียไงเมียขาเที่ยวไง
ไปแป๊บเดียว
ไปที่ตัวเองจะไปกับเขาแหละ
จะไปวันเล่งเนยี่ก็ศาลเจ้าพ่อเสือแถวๆนั้นแหละ
อืม
ไม่
ไปตัดข้อเสือนะแถวนั้นอะ
อืม
ใช่
แถวพ่อเสือ
ไปหิ้งพระ
แต่ปีนี้ปีตั้มดีปีตั้ม
เธอขาดนะ ฉลูใช่ไหม
ฉลู ไอเนี่ยขาย หลานหลานน้อยตั้มเกิดปีเดียวกับตั้มเนี่ย
เป็นเหรอคะคุณ
สิ้นปีพอดีเหรอ
เดือนเดียวด้วย
อ๋อนับแล้วใช่ไหม
ลูกชิ้นปลาทอดเขาอร่อยอะทอดกรอบ
น่าจะเดือนเดียวกันกับตั้มนี่แหละ
อืม
เพราะปีปีฉลูเหมือนกัน
บ้านฉันคนละ อันนี้เลย หมาแพะ ลิงหมู คอย มีคนเดียวแหละที่ทำได้ตั้งไว้
อาจจะตาลายนิดๆคนจับอาจจะมือสั่น
มือสั่น
อยากก็อยากอยากขายก็อยาก
อาจจะ
ไม่ตัวเองก็ตอนตัวเองกินตัวเองก็แพนใส่หน้าตัวเองเด้
อาจจะตาลายนิดๆต้องขอประทานอภัย
โอเค
อืม อืม อืมหมาล่า ไม่รู้ว่าจะซื้อหวยสักหน่อย
ที่อะไรนะ
ไปซื้อหวย งวดที่แล้วมีตัวซื้อ สองงวดแล้วไง มีตัวไหนเด่นมั้ย
จำแถวบ้านเรานี่แหละ
อืม
ไม่ได้พี่
ฮะ
ไม่พี่เหรอ
ในคนละบ้านเรานี่แหละไม่รู้บ้านไหนละ
อ๋อ
อาหารด้านนี้แหละ
ตัวซาวแล้วเหรอ
กลางเดือน
ได้รู้สักทีว่าแฝดไหม
แต่มันดิ้นแรงแล้ว
บอกไอ้เกอร์แน่เลย
มัน
นั่งไม่ได้อ่ะ
มันต่อแรงแล้ว นอนไม่ได้
นั่งไม่ได้ต้องต้องยืนเวลาเห็นไหมเวลาที่พี่มาหาเธออะ
จนมันบอกจนบอกกับลูกว่าลูกนอนเถอะลูกว่ะ
นอนก็ต้อง เหมือนถ้าเด็กมันไม่อันนี้น่ะ
ก็เลยบอกว่าให้ได้แฝดซะ จะได้ท้องในท้องสุดท้ายปิดกู
จบครั้งเดียวเนาะ
อืม
สนุกเลี้ยงนะตั้มเอ้ย
ยายมัน ยายมาเตรียมตัวเลี้ยงแล้ว
สรุปเงินได้ไหม
โน
ไม่ผ่านเหรอ
อ๋อไม่ผ่าน
เอาเหรอฉันยุ่งยากจริงเลย
อืม เดี๋ยวเขาลงลืมไปว่า
วันนี้ไปวิ่งมาเหรอ
โรงเรียนเหรอ
ค่ะ
วิ่งโรงเรียน
เคย
คิดว่าไปวิ่ง เห็นแต่งตัวเหมือนจะไปวิ่งเหมือนจะไปวิ่ง
ที่เราจะไปแหละแล้วเพื่อนมันไม่ว่างกัน ไม่มีเพื่อนวิ่ง โอเคค่ะ
เออ ตบท้ายด้วยหวาน
พุทราเชื่อม
พุทราเชื่อมนะคะแก้เผ็ด น่าทานไหมคะ
อันนี้ของใคร
น่าทานไหมคะ
มือสั่นแท้
เออมือสั่น
ถึงไม่ตี
อาจจะอาจจะเวียนหัวนิด
อาจจะเวียนหัวนิดๆนะคะค่ำคืนนี้ แซ่บมากเลย
น้องพุทราเชื่อมเหรอเนาะ น้องพุทราเชื่อมอ่ะ มันเข้าตู้เย็นไหมมันเลยเย็นหน่อย
อร่อย
อยากกินพะโล้ไส้หมูเลือดหมูเดี๋ยวให้ป้าทำสูตรจีนนี่แหละ
ยายเห็นเขาวันนี้ โฆษณาในทีวีว่า อุ้ยขนมเทียนน่ากินว่ายายเดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวหนูเอาขนมเทียนมาด้วยไปเผื่อยาย
อืมแล้วเขาออก
ๆต้องจะห่อเอง
เออตามห่อให้ให้เผื่อแกด้วยดิ
สั่งได้ไหมสั่งซื้อได้ไหม
สมาชิกนะคะ
ได้
อืมเดี๋ยวสั่งดีกว่าจะได้ไม่ต้องอันนี้
สมาชิกค่ะ
โลละร้อย
หน้ามันมากเลยค่ะ
ได้ได้พี่จะได้ไม่ต้องไปหาอันนี้ไงไปหาซื้อไง
อร่อยมาก
ต้องจะห่อขนมเข่งขนมเทียน
มากินกับสาวๆค่ะ
เอองั้นฉันสั่งกับเธอนะสองชุดเลยนะทั้งเข่งทั้งเทียนนะ เป็นไปได้อ่ะ
จะทำ จะทำขนมเองใช่ไหมคะ
ทำขนมเองขนมไหว้นะ
เอาขนมเข่งนะอย่าไม่เอาเลยขนมเทียนอย่างเดียว
เส้นเดียวจริง ไปหาซื้อนะ
ก็ต้องเข่งทั้งก็ทั้งเข่งทั้งเทียนไม่เหรอ
ผมเส้นจะใช้แป้งถุงนั่นแหละแป๊บ
อืม
มากินกับวัยรุ่นนะคะวันเนี้ย
เดี๋ยวฉันเย็บกระทงเองแป๊บเดียวทงผมเส้น
วัยรุ่นค่ะ
แต่ใบตองน่าจะแพง
ไปลองมาเดี๋ยวไปดูศาลเจ้า
วัยรุ่น
สั่งข้าวก็แพง ลองไปหาใครนี้ หาใครนี้
อืม
อันทำมีกิโลละสี่สิบ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปเลาะเอานี่
สมาชิกค่ะ
เยอะไหม
ไปเลาะเอาบ้านพี่สะใภ้
สมาชิก
บ้านพี่ติ๊กก็มีใบตอง
สมาชิกค่ะ เพิ่งเลิก
หาที่ซื้อขนมเข่งขนมเทียนได้แล้วอ่ะ
เพิ่งเลิกงานค่ะ เพิ่งเลิกงานกัน
หมาล่า
อืม
ก็ยังคิดอยู่จะไปซื้อที่ไหนยังไง
ตลาดก็ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อนะจุให้ให้ตำทำแล้วถึงดี
อืม จะสั่งไก่เขาด้วยเนี่ยถ้าเขาจะต้มไก่มันจะสั่งชุดเลย
อืม ใช่สั่งเขาไปเลยจุ
เออเธอ
ไก่ต้องไปซื้อที่มันต้มแล้ว
ฉันสั่งเธอเป็นชุดละคร
อืม จุสั่งไปเลย
เดี๋ยวผลไม้หนูจะซื้อ
อืม
อืมก็ได้ซื้อมาต้ม
ของหนูเอง
หน้ามันมากเลย
เนื้อสองชิ้นไก่สองตัว
ไม่ทันหรอก
อันนี้ลูกสาวจ้ะ
ทำขนมด้วยต้มไก่ด้วยอ่ะ
อืม
ลูกสาวคนคนสวยของแม่
ขนมก็นึ่งเตาแก๊สใส่ไก่กับเตาถ่านได้แป๊บเดียว
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เตาป้าพรมีเตาหนึ่ง สองเตา พูดถึงนึ่งนึ่งเตา
อร่อยมากเลยค่ะหมดนะคะ สุดท้ายก็หมดค่ะ หมดทุกอย่างค่ะ เกลี้ยงหมดเลย รอบนี้ไปจริงๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ